ค่ะสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจตังคนผู้ไทยนะคะท่านผู้ชม เอ่อสำหรับวันนี้นะคะแอด เจตังอยู่ล้านตมนะคะหลังจากที่ เมื่อหาตัวเลขโชคลาภจากล้านตมแล้วนะคะแอดมินจะไปหาพ่อหนอมนะคะ ที่ไปตามตัวเลขโชคลาภเมื่อวานนี้ไปเทื่อนึงแล้วนะคะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าพ่อหนอมเพิ่น เอ่อบอกว่าตายุทธยังบ่ให้เดี๋ยวมื้อนี้สิไปถามล่องเบิ่งนะคะว่า เพิ่นให้ตัวเลขหรือยังนะคะและให้ตัวใดนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะตายุทธเพิ่นให้เก้าสองหานะคะเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับ เอ่อคลิปนี้นะคะล่องเบิงนะคะ พี่น้องตามไปน้ำกันเบิงนะคะว่า เอ่อพ่อหนอมเพิ่นได้ตัวเลขจากตายุทธหรือยังเพิ่นว่าสิไปถามตายุทธเนาะคันใดก็สิลงให้พี่ให้น้องเบิงเดี๋ยวจังใดก่อนอื่นนะคะ ผู้ใดที่เขามานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้น้ำแนเดอร์ค่ะท่านผู้ชมขันผู้ใหญ่ผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปของแอดเจตังเนาะ ไปค่ะท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันนะคะ ว่าพ่อหนอมเพิ่นสิ ฟันธงตัวเลขของตายุทธตัวใดแล้วก็ของเซียนชัยภูมิตัวใดเนาะค่ะเนาะ
สองห้าแปดแม่นบ่ อืม
ค่ะสวัสดีสวัสดีพ่อหนอมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
เอ่อ เอฟ ซีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะมื้อนี้ก็
เออ เออ เออ
มาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อหนอม ว่า มาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อหนอมเพราะว่าพ่อยุทธเพิ่น ปล่อยตัวเลขแล้วว่าซั่นเนาะ
ปล่อยตัวเลขแล้ว
ค่ะ
อืม บาดนี้ก็สิปล่อยให้ ไปซื้อลอตเตอรี่
ค่ะพ่อ
เออ
สิปล่อยให้ไปซื้อโชคลาภสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพ่อเนาะ
ไป โชคลาภบาทที่นี่ ปล่อยไปซื้อแต่เนิ่นๆเลยมันจังบ่ได้ ว่าเลขเขา
ค่ะพ่อ
เออมันปล่อยเลขออกปั๊บปล่อยปั๊บเลย
ค่ะ
มันจัง มั่นใจเจ้าของ
ค่ะ
เออ
ที่แรกมาหาเมื่อวานนี่ว่าท่านในหูเนาะพ่อ
บ่ทันฮู้
<laughs> เอาลงคลิปไปก่อนแล้ว
บ่ฮู้เออ บ่ฮู้
บ่คุเทือเพิ่นบ่ปล่อยไว้ปานนี้นะ
เอออันนี้มันปล่อยเรื่องตัวเนาะมันคนกับอันนั้นมันเด้
คนถามมันบ่พ่อ
คนถามนี่ถามเลย อันนี้มื้อนี้ถ้าเห็นตังมานี่
ค่ะหูแล้ว
เข้าไปเขาฮู้แล้วเขาจ้องแล้วนี่จ้องแล้วนี่
เห็นขี่รถไกลดีแม่เลยมันบ่พ่อ
อืมเออแม่นมาแล้วมาแล้วแม่นแล้วเขาก็จอบคือกัน
ค่ะ
จอบเขาก็สิไปซื้อกันบางหันมันเขาซื้อบ่ได้เขายังเสียใจอยู่เด้อ
แม่นบ่พ่อ
เขาเขาไปซื้อลอตเตอรี่บ่ได้ มีแต่อัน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 เลขอันหลายงวดงวดบางหันอันหลายอีหลี
ค่ะ
อันหลายคู่เฉยๆงวดนี้ไปเลยถ้าปล่อยแล้วก็ไปจับไว้เลย
อืม ค่ะ
จับลอตเตอรี่ไว้เลย งวดนี้
สำหรับงวดนี้
อืม
ตัวเลขแต่ยุดปล่อยมา
ปล่อยมากก็สอง ห้าแปดบ่
ค่ะ
สองห้าแปด
สองห้าแปดค่ะพ่อ
สองห้าแปด
เนาะ
บาทนี้ก็มาจับคู่ ห้าแปดแปดห้ากลับไว้
ห้าแปดแปดห้า
อ่า
ค่ะ
ห้าแปดแปดห้านี่กลับไว้ก็บาทนี้ก็ ห้าสองสองห้าก็กลับไว้
โอ้พ่อสองหามาอีกแล้วเน้องงวดนี่พ่อ
มาอีกมีสิทธิ์ออกได้เลขนั่น
ค่ะ
มีสิทธิ์ออกได้เลยสองห้าตามที่ตามที่จริงมันสิใช้งวดบางหันแล้ว
แปดห้าห้าแปดสองห้าห้าสอง
อ่า ห้า นั่นละ
ค่ะ
เอาเลยงวดนี่จับให้ได้ลอตเตอรี่ เลขสามตัว เลขหลักร้อยนั่นได้ตัวไหนก็ยาว่าแต่เอาสองตัวนี่ลงท้าย
อืมค่ะ เลขหลักร้อยตัวใดก็ย่าเอาสองตัวนี้ลงท้ายแม่นบ่
เอา เอาอันสองตัวนี่ลงท้ายเอาห้าแปดนี่ลงท้าย
ค่ะ
บอก
อืม
บาทเดียวหาสองจังสี่ลงท้าย
ค่ะ
ขากลับก็สองหาจังสี่ก็ลงท้ายได้นะนะแปดห้าหาแปดจังสี่เอาเอาลงท้ายไว้
ค่ะพ่อ
อย่าลืมตัวนี้ละ
ก็เป็นตัวนี้ อีพ่อก็ฟันธงตัวนี้ให้เนาะพ่อเนาะ
เออเออ
สำหรับตัวเลขของพ่อยุทธนะคะ
สอง สองตัวนี่ซ้ำกันร้อยร้อยซ้ำกัน มักซ้ำกันน่ะนะ
ตัวใดสองตัวลอยๆซ้ำกันพ่อ
ห้าแปดกับวันสองสองห้านี่ มักมักซ้ำกันงวดนี่
อ๋อให้
สอบซ้ำกันนะ
ให้เปอร์เซ็นต์ซ้ำกัน
ให้เปอร์เซ็นต์ซ้ำกันถ้าร้อยก็ร้อยน้ำกัน
โอ้ค่ะ มันใจแห้งบ่พ่อ
ถ้า มันใจแห้งถ้าสองร้อยก็สองร้อยน้ำกันนะนะ
ค่ะ
เออ ส่วนมากงวดนี้ บ่กลับหรอกเลข
ตรงบ่พ่อ
ต้องตรงเลยเลข
มันใจตรงเลยเนาะค่ะ
เออแต่แต่กะติบติบไว้จักหน่อย
อืม อืม
เฮาอันนั้นราคาหลายก็บ่แม่น
ค่ะ
เออ ถ้าเบิ่งถ้าบ่เสียพองวดนี่ถ้าแม่มันเข้าเลยนี่มันสิบ่ กลับ
ค่ะพ่อ
เออจำจำคำพ่อไว้เลยคำนี้
ก็ได้ยินแต่อีพ่อเว้าคือมันตรงๆ คืองวดที่
เออ
ถ้ามันเข้ามันบางเทื่อมันก็สิเข้าตรงๆเลยได้เนาะพ่อเนาะ
เข้าตรงๆไปเลยงวดนี้ถ้าถ้าแม่นมาตัวนี้อีนี่ ตรงๆเลย
ค่ะ
อืม
ถ้าเข้าถ้าเข้านี่งวดนี้มั่นใจว่า
เออ มั่นใจงวดนี้
เลขสิเข้าตรงๆ
เออมั่นใจงวดนี้
อืมค่ะ
มันสิตรงๆอย่าง หาแปดจังสี่หน้า
ค่ะ
อย่างหาสองจังสี่หน้ามันสิตรงๆเออมันสิไปจังสี่
อ๋อ ค่ะ อันนั้นเด้บัดนี้ ตัวเลขอันนี้ฟันธงของตายุทธไปแล้วเนาะ
อ่า
สองห้าแปดเนาะค่ะเนาะของตายุทธเนาะ
เออ สองห้าแปด
สองตัวก็คือเน้น
เน้น ห้าแปด
ห้าแปด
กับมาหาสอง
ห้าสองอันนี้คือตัวเน้นตรงตรง
ตรงตรงเลยตัวนี้สองตัวนี้เป็นตัวตน
ค่ะ คิดว่าเข้าตรงเลย
เข้าตรงเลย
ค่ะอีพ่อมั่นใจเธอเด้อนะคะ
มันใจอยู่งวดนี่มันใจซ้ำงวดมันออกงวดก้อนงวดเฮาเฮ็ดอยู่หันมันมันออกแปดหยังแปดสองหรือแปดหยังงวดงวดนั้น
ค่ะ
เออนั่นละมันใจซ้ำซ้ำงวดนั่น
ค่ะ ก็คิดว่าตัวเลขที่เขาตรงๆ คือพ่อน้อมเคยฟันธงมานะคะงวดเมื่อกี้ก็ถือว่าเขาบนเขาล่างเนาะพ่อเนาะ
เออ ก็เข้าบนเข้าล่างงวด
ผู้ใดสลาดซื้อก็คือได้
ที่ผ่านมานั่น ได้
หมุนไปหมุนมาก็เขาแน่นอน
เออ งวดนี้มันบ่ได้นั่นยากหรอก
ค่ะ
งวดนี้บ่อยู่ <laughs> บ่อยู่
<laughs>
ถ้าเสียเลย
ค่ะ
อืม
เอาแฟนคลับก็ดีใจอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นปล่อยเลขไว้สิได้ไปเอ่อ
เออ ปล่อยไว้น่ะนะถ้าหาเขาไปปล่อยใกล้จะเลขสิออกเขาก็ว่าเลขเขา
ค่ะ
บาดนี้เขามาปล่อยจังซี่ ถ้าเขามาน้ำเฮาก็เขา ก็แล้วแต่นะแล้วแต่เขาเจ้าเออเขา
อันเฮาอยากว่าเลขเฮาก็เว้าได้อยู่เด้อว่าติ
เขาเว้าได้เฮาสิว่าเลขเฮาปล่อยจังซี่เฮาก็ว่าได้นะ
ค่ะ
มันไปอันนั้นเขาบ่ได้ เพราะว่ามันก็มักมักแล้วกันชอบน้ำกันจังซี่นะ
แต่ว่าก็บ่ว่ากันดอกว่าบางเทื่อสูตรมันตรงกันก็มีหลายเนาะพ่อเนาะ
บ่ สูตรมันตรงกันก็มีหลาย
ค่ะ
เออมันก็หลายอาจารย์นะนะ
แม่นอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจเนาะค่ะ
เออว่าต้องเข้าใจ
อันแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเว้าสู่ฟัง
เออ แต่ เลขพวกพ่อนี่ถ้ามันเข้าแล้วมันสิไหล
อืม
มันสิไหลไปสามเทียสี่เทียสี่งวดห้างวดไปจังซี่นะ
ค่ะ
เออ ถ้าหลุดก็ห้องก็มาหลุดหลายงวดงวด
เอา
งวดที่ผ่านมานี่แหละหลุดหลายแต่ที่ถ้าหลุดหลุดอันเดียว
ค่ะ อืม
แม่นงวดสองนี่แม่นเข่าขึ้นคือเก่านะ
บ่เกินสองงวด
เออบ่เกินสองงวดอย่างสูงสุด
บ่เกินสองงวดอีพ่อว่านะคะ
อืมนี่กันมีมีงวด ที่ผ่านมานี่มันหลายงวดสามสี่งวดเนาะมันมันไปนะบาดนี้มันกลับมาแล้วนี่มันต้องเข้าอีก
ค่ะ อืม
อืม
เอาคิดว่างวดนี้พ่อมาว่ามั่นใจว่าสิมาตรงๆ
มั่นใจว่าสิมาตรงๆอืมแต่ตัวกลับน่ะก็เอาไว้
ค่ะ กันไว้จักหน้อยแน่
กันไว้จักหน่อย
กันพลาด
เออกันพลาดกันหยัง
อย่าคือตายุดเพิ่นว่าโอ๊ยกูก็ซื้อแต่ตรงๆเพิ่นว่า
นั่นเห็นบ่
กูบ่เคยกลับกูบ่ขึ้นบ่ลงจักเทื่อความจริงเลขมันเข้า หนึ่งในสามนี่มันติดทุกงวดเพิ่นว่า
ว่า
หนึ่งในสามสองในสามนี่ติดทุกงวดแต่ละ
เลขเลขตามหลักนี่มันเข้าดีอยู่ดิ
แต่ละงวดเพิ่นว่า
อืมนอกจากแต่มันสิไป อันนั้นเว้าเพี้ยนน่ะนะ
ค่ะ
ถ้าชามันจับได้แท้ๆมันเฮ็ดเน้นๆผู้เดียวนี่มันสิเข้าดี
ค่ะ
คนก็เรียนมาตั้งแต่ก่อนตั้งมาไทยผู้นี้
แม่นอยู่พ่อ
เออเขา
เพิ่นเว้าให้หนูอยู่แตะกอนโอ๊ยมึงบ่มาทายว่าซั่น
เรียน เออ แต่ก่อนซ้ำเด้อเขาเข้านี่โป้งโป้ง
ค่ะ
เข้ามาเลยเด้อผู้ชุ่มผู้แดงชุ่มค่อยล้านนี่เขาได้บ่แม่นหน่อยบาทเนาะ
อืม อืมค่ะ
พอปล่อยเราก็บ่ได้ลงจิบแม่นบ่ล่ะเขาก็ต้องไปซื้อก่อนน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ คุยกันโซกันเอองวดนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็พากันไป
เออ เออเออก็พากันเข้าไปซื้อเลย
ซื้อเลยว่าติค่ะ
เออบาทนี่มันลงกีบแล้วมันก็คนก็เข้ากีบตัวบาทนี่ให้จักหลาย
อืม รู้จักหลาย
เออ
เอาบัดนี้ของอันนั้นเด้หั่นนี่พ่อ
ของไผ
ของลูกสาวเด้
ของลูกสาวมันยังบ่ทันได้เน้นคักแต่ว่ามันเน้นบ่ทันได้ได้ตัวหนึ่งมันได้สองตัว
อ๋อ ค่ะ
ได้ศูนย์กับหนึ่ง
อ๋องวดนี้บ่พ่อ
งวดนี้ให้หาตัวแปะเอา
อ๋อให้ศูนย์กับหนึ่งมาก่อน
เออลูกสาวงวด หนึ่งหนึ่งกับศูนย์มาก่อน
หนึ่งกับศูนย์มาก่อนค่ะ
เออหนึ่งหนึ่งกับศูนย์มาก่อน มันบอก
ยังบ่หันบ่ทันได้ให้พ่อยังบ่ทันได้ฟันธงของลูกสาวแม่นบ่ว่าตัวใด
บอบอบอ มันสองสองตัวนี่เดี๋ยวมันสินิ่นตัวไหนเท่านั้น
ค่ะ
เดี๋ยวอีกจัก
จักหน่อยจักสิมาใหม่บ่พ่อ
จักหน่อยจังมาอีก
ให้ลูกมาใหม่ติ
เอากลับมาใหม่
อ๋อจักหน่อยอีพ่อว่า
งวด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 บางหันมันสิบอก
เฮามาใหม่พี่น้อง
นิ่นตัวเดียวเลย
โอ้แล้วก็บอกฟันเก่าทั้งบนทั้งล่างไหมพ่อ
เก้าบนล่างเลยปีพ่อเจ้ามีเท่าไหร่ เอาเลย
ค่ะ
ซื้อเลยมันวางสิบ่มีเสียทำถ้าถ้าแม่นบ่มาบนก็มาล่างมันก็มั่นใจมันคากเลี้มันให้ตัวเดียวเนาะ
ค่ะแม่น
เออเรียกวิ่งอ่ะ
เอาคันผู้ใดโชคดีนำพี่ต้อยกะ
เออ
คิดถึงเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นกะอยู่เพิ่นกะทงไฮ่ทงนาบ่ทันได้เฮ็ดหยังบ่ทันได้เฮ็ดงานการหยังก็มีคนอยากทักทายมาอยู่ก็ทักทายมาเบอร์เจ๊ตังก่อน
ก็ ก็แปลว่ามัน เออ เออบ่ เออ
ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ดพี่น้องโทรมาเนาะพ่อ
เออ
เพื่อมีคนโชคดีนะอยากโทรมาทักทาย
มันลาจะหาโศกโศกทักทายได้บ่เป็นหยังถ้ามัน อันนั้นหลายก็บ่ว่ากันเนาะถ้าอยากมายามมาหยังมานั่นก็มาได้
เนาะพ่อเนาะ
พอสำบาย
ถึกหลายๆจังมาเล่น
เออมาเรียนมา เบื้องหน้าเบื้องตาเป็นจังไดนี่มาเบื้องที่อันนั้น
โซกันเรื่องเลขนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ค่ะสรุปสรุปของเอ่อพ่อยุทธก็คือ
บ่ สองห้าแปด
สองตัว
สองตัวก็ ห้าแปด
ค่ะ
แล้วก็ห้าสอง
ห้าสอง
ตัวเด็ดมันเลยละสองตัวนี่
ค่ะบัดนี้ของลูกสาวก็คือ
เออ ของลูกสาวนี่มันมาสองตัวงวดนี่ มันสิเป็นเลขวิ่งมันมันมาหนึ่งกับศูนย์
หนึ่งกับศูนย์ค่ะ
หนึ่งกับศูนย์นี่จะ
จับคู่ให้เอาที่หลังบ่พ่อรอก่อนบ่
จับคู่จับคู่เสียวไว้ที่หลัง แล้วก็มันสิให้วิ่งตัวไหนแน่นอนจังสิบอกที่หลังอีก
อ๋อค่ะ
ถ้าบอกหลังนี่มันสิได้ตัวเดียวนะนะ
อ๋อเซตตัวเน้นเนาะพ่อเนาะ
มันสิเน้นได้เออ
อ๋อ เอาค่ะสั้นคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะที่ให้แนวทางโชคลาภเดี๋ยวจะได้แอดมินจะมาติดตามตัวเลขใหม่อีกเนาะพ่อเนาะ
เออ ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ งวดสีมานี่ตรงๆจำไว้โลดคำ
ค่ะพ่อ งวดชิมานี่ตรงๆเลย
ตรงตรงตรง
ค่ะ
คักคักล่ะ
คักๆมั่นใจคืองวดสามตัวนั่นเนาะ
อืม มันใจเออมันใจคือสามตัวอาจ
<laughs> สาธุให้เลขเขาเนาะพ่อเนาะ
เอออาจอาจอาจมันสี่ สอง ห้าแปดตรงๆนึงสี่ก็เป็นไปได้ เออ
เอาคิดว่า
คิดว่า
คงสิมีโศกสุกูสุคน <laughs> ค่ะ
เออมีมีเอาเลยเพื่อนทั้งหลาย
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับสำหรับคลิปนี้นะคะตัวเลขของพ่อถนอมฟันธงมากก็คือสองห้าแปดนะคะสองห้าแปดนะคะ ตัวตรงเพิ่นสองตัวห้าแปดแล้วก็ห้าสองนะคะ เอ่อเพิ่นมั่นใจมากนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้เพิ่นมั่นใจว่าตัวเลขของเพิ่นเข้าแน่นอนนะคะ คิดว่ามาตรงๆแน่นอนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเก้า เก้าสองห้านะคะเก้าสองห้ากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็ขอให้ เอ่อสุกุสุขคนนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ สำหรับผู้ใดที่เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะใครยังบ่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยค่ะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินนะคะ ในการเดินทาง เดี๋ยวมื่อนี้แอดมินก็เดินทางเอ่อมาลั่นตมต่อนะคะ เดี๋ยวจังไดไปติดตามเบิ่งตัวเลขโชคลาภ เอ่อของตัวเลขล้านตมในคลิปต่อไปนะคะสำหรับเอ่อคลิปนี้โชคโชคมันหมานสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ